องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ถ้าจะสำเร็จอยากให้เริ่มที่ระดับนโยบาย ซึ่งคือผู้นำของเรารัฐบาลเนี่ยก็ต้องกำหนดนโยบายในเรื่องความปลอดภัยของประชาชนให้ชัดเจน อาจจะให้ความสำคัญกับนโยบายเรื่องความปลอดภัยของประชาชน
ค่ะ
อยู่โดยไม่มีการหวาดกลัวต่อภัยอาชญากรรม พอๆกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะกรณีอย่างนี้ที่มีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลน่าจะมีนโยบายในเรื่องนี้อย่างชัดเจน และรัฐบาลเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ
คือระบบราชการหน่วยงานต่างๆ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ มีโครงสร้างส่วนต่างๆ อาจจะออกนโยบายมา และให้หน่วยงานราชการต่างๆ บูรณาการร่วมกัน
รายละเอียดของนโยบายควรจะเป็นยังไงเหรอคะอาจารย์
มี อย่างเช่นนโยบายว่าต่อไปนี้เราจะมีการควบคุมอาวุธปืนที่เข้มข้นขึ้น จริงจัง ปรับปรุงชำระกฎหมายใหม่ว่าทันสมัยไหม การบังคับใช้กฎหมายของตำรวจจะต้องเท่าเทียมและเป็นธรรม และเมื่อเกิดปัญหาขึ้น จะต้องมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งรับผิดชอบ รวมถึงภาคสังคมทุกคนจะต้องร่วมกันมาสอดส่องดูแล สังเกตคนในชุมชน สถาบันครอบครัวจะต้องเข้มแข็งนะคะ ก็อาจจะเป็นนโยบายต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องในเรื่องนี้